อันนี้จะมารีวิว หมูหันราชพฤกษ์
อร่อยนะ อร่อยไหม
อร่อย อืม เหนียว
พอละ ไม่เอา อืม กูจ้างมึงอย่างไป กูจ้างอะไรมึงอย่าง ตัดผมดีไป มึงจะแก่ยิ่งกว่าไอ้นกแล้วเนี่ย ผมยาวก็เลอะกระเติงไงก็ไม่รู้ อือหืออือหือ อือหือ แดกยันฟันหมูเลยไง มึงไม่ปิดอีกเหรอเนี่ย